ประการที่8นะคะ มีการปลดปล่อยและช่วยเหลือดวงจิตทั้งหลาย ให้ได้เลื่อนภพเลื่อนภูมิ ก็คืออย่างหลวงพ่อหรือว่าหลวงแม่ ทีมพระพุทธเจ้าน้อยหรือว่าทีมเผยแผ่ธรรมของหลวงพ่อที่ดูแลอยู่เนี่ย ครูบาอาจารย์ของสายธรรมเนี่ย เดินทางไปปลดปล่อยดวงจิตวิญญาณใช่ไหม ก็จะมีเหล่าพระโพธิสัตว์คือพระแม่กวนอิมในโลกทิพย์นะพระแม่กวนอิมแล้วก็เหล่าเทวดาในโลกทิพย์เนี่ยเขาก็จะขับเคลื่อนไปด้วยเป็นขบวน แล้วเมื่อไปทำพุทธพิธีหรือหยาดน้ำลงในที่ใดเนี่ย มันจะมีพวกกลุ่มดวงจิตที่อยู่ในภูมินั้นน่ะซ้อนในภูมินั้นน่ะ ที่เขารอการไปปลดปล่อยอ่ะเขาจะได้รับการปลดปล่อยแล้วก็เลื่อนภพเลื่อนภูมิปรับภูมิขึ้นใหม่หมดเลย นะไม่ว่าจะเป็นบรรพบุรุษที่ จมอยู่ใน เหมือนกับภพในภูมิที่ซ้อนภูมิอยู่หรือว่าจะเป็นจิตวิญญาณนักรบเป็นผีเป็นอะไรก็ตามอ่ะได้รับการปลดปล่อยหมดเลยนะ เหมือนมีครั้งหนึ่งสมัยก่อนนู้นละตั้งนานละที่หลวงแม่ก็เพิ่งเข้าสู่ ทางธรรมประมาณสัก 2-3 ปีมั้งแล้วก็ได้เดินทางมาทางภาคอีสานกับหลวงพ่อ แล้วก็ไป ที่ไหนนะที่วัด ตอนนั้นไปประเทศลาวที่พระธาตุหลวงเวียงจันทน์นะหลวงแม่ก็ซื้อกำไลมา2 วง เสร็จแล้วก็คิดว่าเอ๊ะเราเป็นนักบวชแล้วเราซื้อกำไลไปทำไม แต่ก็ซื้อนะซื้อมาเฉยๆแล้วก็เดินทางมาประเทศไทยแล้วก็ไปในหลวงพ่อพาไปที่ไหนไม่รู้มีวัดหนึ่งอยู่แถวริมโขงแถวเลยแถวหนองคายแถวนู้นแหละเท่าที่จำได้นะ มันจะเป็นแบบ มันจะเป็นหลุมที่เขาไปขุดทองอ่ะมันขึ้นไปมันจะเป็นถ้ำ แล้วก็เป็นหลุมที่เขาขุดทองแล้วก็ในนั้นอ่ะมันเคยมีคนที่ลงไปขุดทองแล้วก็โดนดินอ่ะถล่มลงไปทับอ่ะแล้วก็ตายอยู่หลายคนอยู่นะจำไม่ผิดก็ 5-6 คนนี่แหละ แล้วก็พระแม่กวนอิมท่านก็ให้หลวงแม่หยิบเอากำไลขึ้นมา แล้วก็สวดมนต์ แต่ว่ามันเป็นมนต์ของโลกทิพย์นะเป็นมนต์ของพ่อแม่นะหลวงแม่ก็สวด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 ไปแล้วก็ถือกำไลแล้วก็สวดสวดไปแล้วก็มันจะมี ดอกไม้ด้วย กับกำไลด้วยสวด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 เสร็จแล้วก็โยนกำไลลงไปฟุบลงไปในหลุมแล้วก็มีดอกไม้โยนลงไป แล้วก็กลุ่มดวงจิตที่ถูกขังในนั้นเขา ก็ได้รับการปลดปล่อยให้ไปเกิดใหม่ได้ เขาก็รอคอยมานานอย่างเงี้ย แล้วหลวงแม่ก็ถามว่าทำไมต้องใช้กำไล ใช้กำไลในการปลดปล่อยเขาบอกว่าแต่ละที่เนี่ยเขาก็จะมีกรรมของเขาแล้วเขาก็จะเหมือนมีรหัสของการปลดปล่อยอ่ะ คือถ้าไม่ใช่พระแม่กวนอิมคือปล่อยไม่ได้อ่ะ ไม่อย่างนั้นใครจะไปปล่อยออกตรงไหนเขาก็ปล่อยหมดเขาก็จะมีการบอกว่าให้อยู่ตรงนี้รอนะเมื่อการเวลาถึงเท่านี้ปีนะ จะมีพ่อแม่ เสด็จมาที่นี่นะแล้วก็ จะมาทำพิธีนี้แล้วก็ถึงจะปลดปล่อยได้ เหมือนอะไรนะ เหมือนอะไรซือหงอคงเหรอโดนฝังอยู่ที่ขังอยู่ที่หน้าผาใช่ไหมเห็นแต่หัวอย่างเงี้ยที่เขาแสดงหนังนะแล้วก็พระถังซัมจั๋งเนี่ย500 ปีใช่ไหมพระถังซัมจั๋งเดินทางมาแล้วก็ถึงจะมาปลดปล่อยได้ถ้าไม่ใช่พระถังซัมจั๋งก็ปล่อยไม่ได้นะ ถึงจะปลดปล่อยได้แล้วก็พาไปอัญเชิญพระไตรปิฎกใช่ไหมคล้ายๆแบบนั้นแหละมันเป็นเรื่องจริงนะ เสร็จแล้วก็ ถึงจะทำพิธีแล้วก็ถึงจะปลดปล่อยดวงจิตนั้นออกมาได้แล้วก็มีหลายที่มากเลยที่ต้องไปทำพิธีลักษณะแบบนี้คือจะต้องมีบทสวดเฉพาะพิเศษจะต้องมีรหัสของอะไรสักชิ้นหนึ่งที่แบบมันเหมือนตรงรหัสที่เขาวางแผนเอาไว้แล้วก็ทำพุทธพิธี บางครั้งอย่างสมัยก่อนเนี่ยไปประเทศลาวใช่ไหมมันก็จะมีแบบค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงเพราะว่าเราเดินทางเป็นคณะแล้วก็ไปต่างประเทศเนี่ยหลวงแม่ก็เสียดายเงินหลวงแม่ก็ว่าโอ้เสียดายเงินมากเลยถ้าไม่ไปก็ได้เงินเอาไว้สร้างหลวงพ่อใหญ่อีกหลายหมื่นอะไรเงี้ยใช่ไหมแต่พระพุทธองค์ท่านบอกว่าไม่ต้องเสียดายหรอกลูกเพราะว่ามันมีดวงจิตที่เขาอะรอมา500 ปีก็มี1,000 ปีก็มี ที่เขารอที่ลูกอะจะต้องไปในที่นั้นแล้วก็ไปทำพุทธพิธีเพื่อที่จะปลดปล่อยพวกเขาอะ ฉะนั้นเนี่ยเงิน 50,000 30,000 เนี่ยถ้าเทียบกับการรอคอยยาวนานเป็น 700-800 ปีเป็นพันปีอะของคนที่รอด้วยความทุกข์ทรมานอะ ด้วยความหิวด้วยความหนาวด้วยความเจ็บปวดอะ มันแลกเนี่ยมันคุ้มมากเลย เงินอะมันก็เป็นแค่แบบกระดาษแค่นั้นอะไม่ใช้ทางหนึ่งใช้ทางหนึ่งเดี๋ยวมันก็หมดแต่ว่าเราไปทำคุณช่วยคนที่เขาเนี่ย ลำบากจริงๆเนี่ยทุกข์ยากจริงๆเนี่ย มันก็ดีกว่าอะไรเงี้ยหลวงแม่ก็เลยเข้าใจแล้วก็เลยเดินทางไปตั้งแต่นั้นมาก็เลยมีการเดินทางตลอดเลยไปทิศเหนือมั่งใต้มั่งไปตรงนั้นตรงนี้เพราะว่ามันจะมีกลุ่มดวงจิตที่เขารออยู่ตามสถานที่ต่างๆอันนี้ก็เป็นโปรโมชั่นพิเศษในการฉุดช่วยดวงจิตที่เขาตกต่ำแล้วก็เป็นทุกข์ไง ในภูมิต่างๆนะประมาณนั้นนะ